อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองนะครับไกด์วิธีการผ่านนะครับสู้เจ้า Fatalis Last Boss นะครับบอสยาวตัวเนี้ยว่าวิธีการสู้นะครับ ฉบับแบบถอดสมองเล่นนะครับ ฉบับมือใหม่ สู้ยังไงนะครับ ต้องผ่านยังไงบ้าง ต้องเตรียมของอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการนะครับหักเข่ามันยังไงนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่หักเข่ายากที่สุดในเกมแล้วนะครับ มันจะเลื้อยไปเลื้อยมาเว้ยแล้วมันจะไม่ยอมให้เราตี ซึ่งวันเนี้ย มันจะมีท่าบางท่าที่เราสามารถตีหัวมันได้ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในฉากในการพังเขามัน บางทีอะถ้าเราดวงดีพอมันออกท่าโง่ๆอะเราสามารถหักเข่ามันได้ตั้งแต่เฟสหนึ่งเลยนะ เซตที่ผมจะนำไปเล่นนะก็เป็นเซตสี่แพะทองนะครับ ขาลาทิออน โดยแพะทองเนี่ยถ้าใส่ครบสี่เซตอะเราจะได้เราจะได้ skill นะครับ Gut นะครับที่สองชิ้นนะครับ แล้วก็ skill ฟีมิวนะครับ secret ก็คือ ไอ้ skill เนี้ย ไอ้ฟีมิวเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใส่ไอ้เซตเนี้ยครบสี่อ่ะมันจะแค่เลเวลหนึ่งเว้ยแต่ว่าเราอ่ะอยากได้ฟีมิวเลเวลสามเราก็เลยต้องใส่ชุดเนี้ยให้ครบสี่เซต อ่า ประมาณนี้ก็คือจะถอดสมองเล่นนั่นแหละ ก็คือแท้งมันเลย ตีมันหวดมันโดน damage ก็กินยาประมาณนี้ไม่ไม่ไม่ต้องกลับบ้านไปเติมของเยอะ skill นะครับ ก็จะมี Attack Boost ก็เพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ Attack นี่ มาในรองเท้าอะไรที่ออนมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ Defense Boost ก็รองเท้าอะไรที่ออนนะครับ ไหนๆก็มีแล้วผมก็เลย เอ่อ เติม Attack เข้าไปด้วยนะอีกนิดนึงนะตัวหนึ่ง ก็ใส่ผ้าคลุมอีกนิดหน่อย แล้วก็การ stun นะจำเป็นมากๆครับเพราะไอ้เหี้ยนี่มันชอบมันชอบไหลนะแล้วก็บางทีไม่ได้ตั้งตัวนะก็โดนท่ามันไปนะครบสามทีก็มึนแล้วก็แล้วมันก็จะพ่นไฟอัดเรานะแล้วก็แตกนะครับ อันนี้ก็เป็น Heal Boost นะครับทำให้เลือดเราสองร้อยนะแล้วก็ Nest Checkpoint นะครับ เอ่อโจมตีจุดอ่อนแรงขึ้น Part Breaker นะครับจำเป็นมากนะครับในการหักเข่ามันนะไม่งั้นก็ถ้าไม่มีนี่ก็ชีวิตก็จะลำบากครับฟีมิล Speed Eat กินฟรีกินเร็ว Critical Draw นะครับโอกาสติดคีใช่ไหมครั้งแรกหรือเปล่าวะ Peak Performance Peak Peak Performance Heavy Artillery Heavy Artillery นี่ก็จะคือ จะยิงพวก ปืนในฉากอะแรงขึ้นนะก็คือจำเป็นมากนะในการหักเข่ามันแล้วก็ Part Breaker นะครับ สองอันเนี้ยจำเป็นมาก Critical Boost อันนี้ติดมานิดหน่อยนะ อันนี้จะเป็นเอ่อถ้าเราติดไฟของไอ้ Fatalis อะแล้วเราในฉากมันจะมีน้ำใช่ไหมหรือไม่ก็กลิ้งสามรอบอะถ้าเราถ้าเราดับไฟได้อะเราจะได้ damage นะครับขึ้นมา Touch Call Boost นะจะเป็นการคูณนะครับคูณคูณเพียงแค่ครั้งเดียวอะก็จะได้อ่าได้แผลด้วยได้ได้หินน่ะ Dragon Pod อะมายิงมันด้วยครับซึ่งไอ้ Fatalis เนี่ยถ้าเรายิง Dragon Pod ใส่มันสองทีอะเราจะสามารถหยุดท่ามันได้นะจำเป็นมากๆ Dragon Pod เนี่ยกัดตายได้หลายทีแหละซึ่งแล้วก็ไอ้ชุดเนี่ยกัดนี่สู้กับตัวนี้มันบางแล้วแต่สถานการณ์นะถ้าเราตายแล้วเราติดกัดอะแล้วจังหวะนั้นแม่งติดไฟ Fatalis อยู่อะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะออกลุกขึ้นมาก็ตายอยู่ดีนะเพราะติดไฟนะแล้วก็ไอ้ Female นี่นะครับเอ่อก็จำเป็นมากนะครับในการในการเล่นครั้งนี้นะครับเราจะมาแทงแบบถอดสมองเล่นนั่นเองอ่าการการเตรียมของนะครับก็เตรียมอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับก็ยาเลือดนะครับสองใหญ่เล็กนะครับแล้วก็ Ancient Potion นะครับ Max Potion อันนี้ก็จะเป็น buff damage นะข้างล่างก็ buff damage buff defense อันนี้ Dash จุย Stamina นะครับไม่มีกดยากประมาณนั้นก็ buff damage ระเบิดนี่เอาไปใช้ตอนที่มันตอนที่เรายิงปืนใหญ่เสร็จนะมันจะเลื้อยมาใช่ไหมแล้วมันก็จะโดนเราโดนระเบิดเรา damage ประมาณสี่ร้อยกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นควันนะครับเอาไว้ปาจังหวะที่มันบินนะครับกับจังหวะที่เราจะไปใช้ปืนอ่ามี warp กลับบ้านนะกรณีฉุกเฉินอันนี้ข้างล่างนี่ก็จะเป็นของ craft นะครับอันนี้พกไปด้วยก็ได้นะครับก็ค่อนข้างดีนะครับเป็นเกล็ดปลาเนาะ quest มันทำประมาณ สามสี่ นาทีก็เสร็จนะครับ quest เวลหนึ่งนี่ก็ของ craft นะอันนี้เป็น buff นะครับ power Talon นะครับแล้วก็ armor Talon อันนี้ไม่ต้องสนใจนะอันนี้ผมไป mod มานะครับประหยัดค่าไฟได้หลายบาทนะครับเผื่อใครสนใจนะครับคลิปหน้าจะมาสอน mod ก็ได้นะเผื่อใครสนนะอ่ามาดูข้าวกันบ้างนะครับกินอะไรดีนะครับ Fatalis นะฮะก็แน่นอนนะครับ Fatalis นี่จำเป็นนะครับบอม Bombardier นะครับกินข้าวพยายามกินให้ติด skill นี้นะครับมันจะเป็นการทำให้เรายิงปืนใหญ่แรงอ่าแล้วตอนแรกอะ damage ปืนใหญ่อะถ้าเราไม่ใส่ Heavy Artillery นะแล้วเราไม่กินอันนี้นะ damage มันจะประมาณแค่ร้อยเดียวเองมั้งสองร้อยแต่ถ้ากินอันเนี้ยนะครับ Bombardier เนี่ยแล้วก็ใส่ Heavy Artillery อะ damage มันจะเกือบห้าร้อยเลยนะต่อนัดเกมเนี้ยนะทุกๆสิบนาทีอะเราจะกินข้าวได้ครั้งหนึ่งนะครับสมมติว่าเพื่อนๆตายใช่ไหมแบบลงไปปุ๊บๆสู้ตายปุ๊บสิบนาทีพอดีอ่ะเราสามารถกินข้าวได้อีกรอบเรากินตัวนี้ก็ได้นะครับเป็น safeguard นะครับเป็นเบียร์นะกินเบียร์แล้วให้ติด skill นี้นะครับ safeguard อันนี้จะตายได้หนึ่งรอบนะครับจากเดิมตายได้สองใช่ไหมอันนี้จะตายได้สามนะครับอีกสามชีวิตนั่นเองประมาณนี้ก็คือกินนี้เสร็จปุ๊บสิบนาทีนะ warp กลับบ้านนะถ้าใครที่ไม่มั่นใจนะมากินตัวนี้ต่อเป็น safeguard ก็กินแค่แค่จากที่บ้านแล้วก็กินในฉากอีกหนึ่งครั้งก็พอนะแค่นี้ก็เกินพอนะ อ่ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อันดับแรกนะไปกินข้าวก่อนนะจริงกินมาจากบ้านก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อความชัดเจนนะ นี่ คิวนี้นะครับ Bombardier นะกินไปฮะ
イェイ。
แล้วก็อันดับแรกนะครับวิ่งไปใส่ผ้าคลุมนะ กระโดดไปเลย
破壊が有効です。
มียา buff ก็กินก็ได้นะใครไม่มีก็ไม่ต้องกินก็ไม่เป็นไรนะ ช่วยได้นิดๆหน่อยๆ กินไปฮะ ไป วางระเบิดแถวๆตรงนี้นะแถวๆพื้นแตกนะ เดี๋ยวมันจะเลื้อยมาแล้วก็โดนระเบิดเรานะ เก็บหินมาปีนขึ้นไปใส่ปืนใหญ่ฮะใส่สองลูกก็พอนะ หนึ่งยิงทีหนึ่งนะ ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งพอ เดี๋ยวแมวมาใส่ให้นะลูกที่เหลือ แล้วเราก็ดันหนึ่งทีปึ๊บ ยิงไปใส่ปืนใหญ่ก็บอกนู้นนะ ใส่สองลูกเหมือนเดิมนะ ปึ๊บ อ่า นี่ดันสามที สังเกตว่าสามทีหรือยังก็ให้ปืนใหญ่ชี้ไปตรงที่บังเกอร์เราอะที่เราจะเข้าไปหลบ Fatalis ตอนมันบินขึ้นไปตรงนู้นนะพ่นไฟอะ ให้มันชี้ไปตรงนั้นก็คือโอเคอะ ก็เสร็จนะ buff อะไรให้เรียบร้อยนะสำหรับคนที่มี buff นะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะได้เหมือนกัน ยิงไป โดนทุกเม็ดแน่นอนนะ สี่ร้อยห้า สี่ร้อยเก้าสิบห้านะโคตรแรงเลย Heavy Artillery ที่ใส่มาแล้วก็เปลี่ยนนะใส่ผ้าคลุมนะ กินยานะ ยิงเลยฮะ ปัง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  โดดไปนะ เกาะหัว เปิดแผล ทำ combo อะตีอะ combo หนึ่งนะสองสามสี่นะเสร็จปุ๊บหันมาทางนี้นะตัวเราจะไหลไปทางอกเขานะแล้วก็เปิดแผลอกเขาต่อ ตอนนี้วัดดวงนะว่าเขาจะออกท่าอะไรนะถ้าเขาไหลเราก็โดน damage นะแต่เปิดแผลได้นะ รอ ขอให้ทันนะ ขอไม่ทันนะไม่เป็นไรนะรอบหน้าได้ มันเกาะยากนะของเขา นี่ได้แน่นอนนะชนไป ปัง เดี๋ยวเขาจะร้องนะทุกครั้งที่เขาชนเขาจะร้องนะเตรียมเคาน์เตอร์อ่า แล้วก็ตีไปเลยนะ โดนไม่เป็นไรฮะกินยาว ตีฮะ มีจังหวะตีหัวได้ก็ตีนะ ยิ่งหลบเขานั่งหน้าสวยงามนะ ก็คือจะพ่นไฟลงมาเป็นยิบๆเนี่ย ถ้าเขานั่งแหกขาก็แปลว่าจะพ่นระเบิดอะ ตีไป พ่นไฟพยายามไม่อยู่หน้านะ ตีอกเขาไป อย่าตีเพลินนะ เดี๋ยวเขาออกท่าพิเรนพิเรนมาอย่างเช่นเนี้ยฮะเคาน์เตอร์ได้นะโอ้ไม่ทันนะโดนไปไม่เป็นไรฮะ อย่านะมึงเออ อย่า ท่านี้ตีหัวได้หนึ่งทีฮะ ที่จริงได้อีกทีนะแล้วเขาจะเอาคอกลับมาที่เดิมนะแล้วเราก็หวดได้นะสักทีสองทีนะ เหมือนเดิมนะไปอยู่แถวตรงนี้ ตี ไม่โดนเป็นไรนะ ก็ตีได้สักทีสองทีนะ แล้วก็กิ้งหลบนะ อะไรนะกินยา เต็มหลอด พ่นไฟ ตี ทีไหม เออได้อยู่ หัวกลับมาที่เดิมนะแล้วก็หัวได้สักสองสามทีอะ เคาน์เตอร์ ที่จะงับนะ นี่เลื้อยหลบไม่ทัน ไม่ต้องซีเรียสนะหลบไม่ทันนะกินยาไป หลบนะ ตั้งแห่งคา เข้าเฟสสองแล้วนะ เร็วมากนะยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะ ถอดผ้าคลุมซะถ้าจะบัฟอะไรก็บัฟให้เรียบร้อยนะ วิ่งไปนะ มีตรงนี้เก็บมาแล้วก็ปาสโมกสักสามลูกนะเซฟ เอาเซฟก็สักสามลูก
防護壁移動式速射バリスタ使用可能です。
แล้วก็ ยิงหัวเขา ยิงหัวพยายามยิงหัวนะเลื้อยมาทางนี้นะ พยายามพ่นไฟนะเราอยู่เราอยู่หลังหินเนี่ยไม่เป็นไรนะ กดนะ ออกไม่ได้ ก็อย่าออกท่าพิเรนนะมึงอ้าวเหี้ย โดนระเบิดตรงพื้นนะ ได้อยู่ เปิดแผล เมื่อมีโอกาส ท่า จี เอ็ม นะ สาเหตุที่เรียกท่านี้ว่าท่า จี เอ็ม นะเพราะว่าเวลาเราก่อมันจะชอบใช้ท่านี้ไปแม่งมีเป็นร้อยท่า มึงเลือกที่จะใช้ท่านี้ เลื้อยเลื้อย ตีหัวได้อะ ตีหัวได้ตอนมันเลื้อยหัวลงมา ท่านี้เคาน์เตอร์ได้นะรอ ไม่ ไม่ ยิงออกนะติดไฟ โอ้ยไม่ทัน อะไรนะไม่ต้องซีเรียสนะกินยา ล้มมาก็ตีหัวได้สักทีสองที เลื้อยฮะ นี่สังเกตว่าถ้าไม่มีกันตันนี่ผมตายไปหลายรอบแล้วนะ ตีฮะตี ตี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 อะไรกินยา ลงด้วยกินยา เกาะได้นะท่านี้รอแป๊บหนึ่งฮะเกาะยังไงลงไปก็ ไม่ตายนะ จะโดนแต่ก็ไม่ตายถ้ารอกว่านี้ก็จะไม่เจ็บนะ รอหัวมาตีหัวได้ทีหนึ่งสองทีแล้วเขาจะเอาคอกลับมาที่เดิมนะ รอได้สักทีสองที พอเขาแตกก็เรียบร้อยนะ easy ฮะ พลังของปืนใหญ่นะ ไอ้พลังของบาเลสต้านะปืนเมื่อกี้ร้อยนัด ยิงเข้าที่หัวแตกแน่นอนเนี่ยต้องสืบ เดี๋ยวเขาจะลองนะ ไม่ถึงเป็นไร อัพเคาน์เตอร์นะ รอดูท่าได้นะใจเย็นนะ เดือย เดือยก็ยิงไปก็ได้ ยิงไปนัดหนึ่ง เตรียมไว้ ตี อ่าฟรีนะท่านี้ฟรี หวดไปเลยนะ ป้าบอ่าเป็นหมื่นหมื่น ไงต่อครับ อาร์ จี เอ็ม นะรอเคาน์เตอร์ ปาดได้นะท่านี้ อันนี้ไม่น่าจะขึ้นทันนะก็ตีปกติก็ได้นะ ดูท่าก่อนนะ ต่อไปไม่เป็นไรนะปาสโมงอะไม่รู้ทันหรือเปล่า โอเคนะตัวกระตุกไปว่าลงนะ ก็ใส่ได้เลยนะไม่ต้องกลัวนะได้สักพักใหญ่ๆเลยนะ ไม่โดนนะไม่เป็นไรใส่ต่อฮะ โอเคฮะเฟสสามอะ ยังไงก็ทันนะ ไม่ต้องกลัว ประตู แล้วก็จะบัฟอะไรก็บัฟให้เรียบร้อยนะ ไปวิ่งไป แต่ควบคุมก็ดีนะ กันไว้ ตรงนี้หลบได้นะ รอจังหวะดีๆ ไปมา ยิงหลบได้ อย่าเพิ่งรีบยิงนะ รอเขาออกท่าก่อนนะไม่งั้น
黒竜の様子が急変。
ไม่งั้นมันจะไม่ลงนะ มันจะติดนะ
後部の一部破壊を確認。
แล้วเราก็จะเสียของฟรีอะ อย่าลืมเหลาดาบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ปาบไปเตะสักสองทีอะปาบปาบนะจบนะ อันนี้เขาแตกแล้วนะ ปลอดภัยนะ ค่อนข้างเซฟ เลื้อยก็ยิงนะ สักทีนะ เปิดแผล เลื้อยต่อนะ ไม่ทันนะ กระโดดนะ ท่านี้ defense ไม่พอตายห่านะท่าเมื่อกี้ เจออีกแล้วจะเปิดแผลได้ละ ไม่เป็นไร ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ ปุ๊บ ไม่ทันนะ ว้าวเลย นอนไป เออ ตีไป ตอนเขาพ่นลูกไฟอย่าไปเกาะหัวเขานะ ตายนะ เวลาเราดาบอะ เขาทีเดียว เพื่อ เกมนี้เล่นไม่ซื่อ ยิงไป อ่า เป็นไง ไม่ได้เยอะนะ ท่านี้ ถ้าเอาคอมาฝั่งนี้ เราก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ ยังไงก็รอดนะ อ่า รอดูท่าก่อน โอเค ได้อยู่ ตอนนี้ น่าจะทันนะ อ่า ผมไม่เป็นไรนะ ยา น่าจะตายอะ รอบนี้ ตายปะวะ อุ้ย รอด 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 แค่เกาะหัว รอบนี้ โชคร้ายหน่อย ถ้าโชคดีเราจะได้เกาะ เออ กันนะ ไม่ตายอะ
強力なブレスです。黒竜の足元へ退避を。
ใจเย็นนะ วิ่งไป ออกข้างไว้ เขาพ่นเป็นลูกกลวยนะ ยาไป ถอดสมองเล่นนะ เหลาดาบรอ พอมันจะลงก็ปาสโมองอะปาลูกเดียวพอนะก่อนที่เราเขาจะหาเราเจอ อ่าโง่ละ อืมเกาะหัวได้ที วิ่งไปยิงหน้าไม้น่าจะทันนะ พอฮะ มีตัวต่อ ผมอะ ทันไหมไม่ทันตายไหมเนี่ย ลูกแมนอะ เคาน์เตอร์ได้นะท่านี้รอดีๆปุ๊บ ไม่โดนนะ พ่นไฟข้างนะอยู่ใต้ท้องนะใต้ท้องเข้าไปนะ ไถเคาน์เตอร์ รับต่อ เก็บหินแป๊บหนึ่งเก็บหินแป๊บ ล้มอะเคาน์เตอร์ อ่ามาอยู่ฝั่งนี้ถ้าเขาทับหัวอย่างนั้นน่ะ ถ้าเขาไม่แตกนี่ท่านี้นี่น่าจะ one shot นะ ร้องแล้วกดแล้ว อ่ะไม่งั้นก็ถ้าใครแบบอยู่ไกลนะก็ซูเปอร์แมนหลบนะท่านี้
激流槍使用可能です。
บินนะ smoke แล้วเขาก็จะลง อ่าเสร็จโจร ปาดไป อืม เมื่อกี้อะไรเสร็จนะปืน ปืนใช่ไหม ห่างไว้ห่างไว้
移動式速射バリスタ使用可能です。頭部を完全破壊。
อ่าหัวแตกแล้วนะ
ブレス威力の大低減が期待できます。
ตีพลังแห่งบาลิสต้า แต่ไม่อยากยิงนะมันทำ free damage เราทำ free damage เองได้เนาะแล้วก็ไปยิงทีหลังได้ แค่นี้นะ
強力なブレスです。
บินนะ
黒竜の足元へ退避を。
วิ่งไป อาวุธให้เรียบร้อยนะ ปั๊บ ปั๊บไปสโมกลง พอจะโง่นะ แล้วเราก็ทำการซอยจุเขาได้เลย งับ รีบเปิดแผลไม่รู้ทันเปล่า โอเคอะทันอยู่อะ ถ้าหัวแตกสองทีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับหัวเขานะเราก็ ยิงตัวได้เลยเฮ้ย ยี่นี่เหลี่ยม ยิงไปยิงไปยิงไปเออ ปาด ยิงไปยิงไปยิงไป จ่อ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  อืมหมดนะ นี่ก็ เอากลับบ้าน ที่ดากอนเนเตอร์มันใช้ได้แล้วเนาะ เราก็ ใส่คิลลิ่งสูตรไปฮะ ไม่รู้นะมันตาบอดนะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ยิงเลยนะ ปุ้ม อ่า ต่อไปฮะ เดี๋ยวลุกขึ้นมามันจะร้องอะ เคาน์เตอร์ แล้วตอนนี้เพลงก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ
強力なブレスです。黒竜の足元へ退避を。
ต่อไป ปาสโมกเหมือนเดิมนะลงมาปาสโมกนะ easy รีบออกมาก็รีบออกมาก่อนที่วงกลมอะตรง map มันจะม่วงนะ ก็ปาดไปนะตายแล้วนะ ง่ายๆนะ
見事だ。実在す。
ใครชอบก็ ฝากไปกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ คลิปหน้าอาจจะพาไปผ่าน เจ้า มังกรดำอีกตัว ไอสี่ธาตุไอซูดิโอเออ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปหน้าพาไปผ่านสตูดิโอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ